ไก่งวง อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ไปติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่อง YouTube และทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งไก่งวงนะครับ ก็คือผมลองเลี้ยงไก่งวงเบิ่งนะครับ ผมลงทุนไป 3,000 บาทนะครับ ได้ไก่น้อยอยู่ 23 ตัวนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับ เขาขายให้ตัวละ 130 นะครับ มันก็คละกันตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ตัวดำนะใหญ่กว่าหมู่ครับ ตัวนี้จะเป็นแนวให้อาหาร เขาว่าสายพันธุ์ไก่ชุดนี้นะ เขาว่าไอ้พันธุ์ไทยผสมไจแอนท์นะครับ ผมก็ยังบ่ได้ศึกษาคักปานใดนะครับ ลงทุนไป 3,000 บาทนะครับ เขาว่ามีตลาดรองรับนะครับ ผมก็เลยลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ